สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะวันนี้พามาแอบดูน้องใหม่นอนตอนกลางวันนะคะ กินหญ้าอิ่มก็เลยนอนนะคะ เมื่อตะกี้แม่ควานโยนหญ้าให้ก็ยัง กินหญ้าอยู่นะคะ หันมาอีกรอบก็หลับแล้ว เขาคงจะอิ่มนะคะ อิ่มมากก็เลยทำให้เขาง่วงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะคะ มีเสียงกรนด้วยนะคะ ที่อยู่ด้านหลังน้องใหม่ก็เป็นพังแก้วตานะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเหลือช้างอยู่3เชือกนะคะ ก็มีพังแก้วตาแล้วก็น้องใหม่แล้วก็ยายบุญหลายนะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้จะเหลือ3เชือกนะคะ นอกนั้นก็จะอยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านชาวเขานะคะ อยู่ด้านหน้าลานจอดรถนะคะ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ติดกับตลาดผลไม้ไทยนะคะ ที่เห็นหลังคาเขียวๆนี่คือตลาดผลไม้ไทย เด็กเนาะเวลาเขาง่วงเขาก็จะ ทิ้งตัวลงนอนเลยนะคะ ไม่เหมือนช้างใหญ่นะคะ ไม่เหมือนช้างตัวโตนะคะ ถ้าเขาจะ ง่วงนอนเขาก็จะยืนหลับนะคะ แต่ช้างเด็กเขาก็ไม่ได้อายนะคะ ไม่รู้สึกอายเขาก็จะทิ้งตัวลงนอนเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีลมเย็นๆมาบ้างนะคะ ช้างเด็กก็จะไม่ค่อยห่วงเรื่องกินเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนช้างโตนะคะ ควานเขาไม่อยู่นะคะ แม่ควานก็เลยมาแอบถ่ายน้องใหม่นะคะ ควานเขาไปถ่าย พังเดือนแรม เดือนแรมจะคลอดลูกนะคะเขาก็เลยไปถ่ายคลิปนะคะ แม่ควานก็เลยมาแอบถ่ายน้องใหม่นะคะ ค่ะแม่ท่านใดไม่เคยเห็นน้องช้างนอนก็ ดูเลยนะคะ แม่ควานจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะก็ฝากพ่อแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ น้องไม้ ตื่นตื่นตื่น ยายบุญหลายกินยาหมดก่อนสิจากเด้อ ตื่นตื่นตื่น พังแก้วตาก็อายุ50กว่าๆแล้วนะคะ50จะ60แล้วนะคะ ถ้าแม่ควานจำไม่ผิดนะคะ ที่ควานเล็กบอก ก็ประมาณ50กว่านะคะ คือนอนดิ่นแต่น้องไม่ <laughs> อีกเชือกก็นอนเฉย อีกเชือกก็กินอย่างเดียว ส่วนยายบุญหลายก็ยืนกินอย่างเดียวนะคะ ยายบุญหลายถ้าเขาง่วงมากๆเขาก็จะยืนหลับนะคะ เขาก็จะไม่นอนเหมือนน้องใหม่นะคะ เขาจะใช้ การยืนนะคะ ยืนแล้วก็หลับนะคะ ส่วนน้องใหม่ก็นอนอย่างเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่น้องใหม่กลับมาจากวัดวีระโชตินะคะ เขาก็จะนอนตอนกลางวันแบบนี้ทุกวันนะคะ ตามที่แม่ควานสังเกตนะคะ เขาจะนอนตอนกลางวัน แทบจะทุกวันนะคะ ก็จะมีบางวันที่เขาไม่นอน ถ้าวันไหนควานเล็กอยู่เขาก็จะไม่ค่อยนอนนะคะ แม่ควานจะสังเกตตลอด แต่วันไหนที่ควานเล็กไม่อยู่เขาก็จะนอนตอนกลางวันนะคะ ช้างน้อยก็นอนไม่อายใครเลยนะคะ นอนอย่างเดียวเลยนะคะ กินอิ่มแล้วก็นอน ลืมตาแล้วนะคะ ดูว่าน้องใหม่จะหลับต่อหรือเปล่า หรือว่าจะลุกขึ้นนะคะ เขาลืมตาแล้วนะคะ หลับต่อนะคะ หลับต่อ <laughs> ดูน้องใหม่นอนแล้วก็มาดูยายบุญหลายต่อนะคะ ยายเห็นอย่างนั่นฮะ ขโมยอย่างนั่น ค่ะ ก็มาดูยายบุญหลายต่อนะคะ คุณยายบุญหลายจะขโมยอะไรของแม่ควานนะคะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ น้องใหม่ก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะ ความง่วงนะคะ ห้ามไม่ได้นะคะ ง่วงก็นอนเลยนะคะ ห้ามเขาไม่ได้เขาอยากจะนอนก็นอนเลย ปล่อยให้เขานอนนะคะ ความสุขของน้องช้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกตินะคะ ค่ะก็ วันนี้แม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ควานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ